สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกผาร่มเย็นที่บ้านไร่นะครับผม ว่า มีความสวยงามยังไงตามพนามาไปสู่น้ำตกผาร่มเย็นครับ พอมีน้ำให้เราได้ดูหรือเปล่านะครับ ด้านล่างนะครับ น้ำตกผาร่มเย็น ครับมีน้ำครับสรุปแล้วอยู่ด้านล่างนั่นครับ น้ำตกผาร่มเย็น มาดูความสวยงามกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้น้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ ส่วนของน้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ไหลลงลงมาจากข้างบนนะครับผมเป็นชั้นๆนะครับเดี๋ยวดูกันด้านบนนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้ก็มองเห็นอยู่นะครับน้ำตกผาร่มเย็น นะครับด้านล่าง ครับน้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ไปดูด้านบนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ขึ้นสู่น้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ก็สูงชันนะครับนี่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับน้ำตกจะเป็นยังไงด้านบนนะครับ ครับพี่น้อง น้ำตกอะไรทางขึ้นจะสูงขนาดนี้ อันนี้ขึ้นไปดูน้ำตกหรือไปดูวิวบนเขา ยังขึ้นไปอีกครับ ว่าน้ำมันจะลงมายังไง โอ้ย พี่น้อง นี่ลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวตามพนามาครับเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับแต่เรา เหนื่อยครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องคุ้มกับการขึ้นมาครับ เกือบจะไม่ขึ้นมาดูให้ไลท์ซะแล้ว โอ้ย น้ำตกที่สวยงามมากครับ นะครับขอ ภาพสั้นหน่อยครับ โอ้ย ดูครับ น้ำตกผาร่มเย็นครับโอ้ย ความงดงามของน้ำตกแห่งนี้นะครับ น้ำน้อยไปหน่อยแต่ก็สวยครับเราคิดว่าดูหน้าฝาครับ หน้าฝาที่มีมอสมีอะไรเกาะนะครับ น้ำตกสูงเฉียดฟ้านะครับ คาดว่าประมาณร้อยเมตรได้มั้งครับประมาณนี้ เดี๋ยวต้องไปดูสถิติน้ำตกนี้สูงเท่าไหร่ครับ โอ้ย น้ำตกผาร่มเย็นนะครับ โอ้ยความงดงาม นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ น้ำตกผาร่มเย็นนะครับ โอ้ย เดี๋ยวพนา ซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดูนะครับโอ้ย น้ำตกอะไรจะสูงป่านนี้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับอันนี้ด้านล่างของน้ำตกนะครับ ด้านล่างของน้ำตกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านล่างน้ำตกตรงนี้นะครับ ด้านล่างน้ำตกครับ โอ้ยประมาณสามร้อยเมตรเดี๋ยวไปดูข้อมูลนะครับน้ำตกตรงนี้ครับ ต้นไม้ต้นนี้สูงกว่าต้นไม้ต้นนี้ครับ น้ำที่ตกลงมานะครับ โอ้ยแม่เจ้า น้ำตกลมเย็นครับตรงนี้นะครับ ลมเย็นจริงๆครับ ตรงนี้เป็นมอสเกาะครับผม ลมเย็นกันครับน้ำตกลมเย็นกันนะครับสวยงามดัง ครับสวยงามมากครับสวยงามมากครับตกออกมาจากท้องฟ้านะครับน้ำตกนี้ครับ ดูความงดงามของน้ำตกร่มเย็นนะครับ เหมือนสวรรค์สร้างนะครับ ตรงนี้นะครับโอ้อุโมงค์ตัวนี้เป็นมอสเกาะเขียวสวยงามมากครับน้ำตกตรงนี้ตรงอุโมงค์ที่ลงไปเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เป็นเล่นน้ำผักบัวนะครับนี่น้ำตกธารสวรรค์เลยนะครับ จากธารน้ำตกตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำตกลมเย็นตรงนี้นะครับ นะครับโอ้ย ธารน้ำตกลมเย็นครับ ไหลฟูมาจากท้องฟ้าเลยนะครับ น้ำตกลมเย็นนะครับเป็นท้องฟ้านะครับชั้นหนึ่งข้างบนนะครับ รู้ด้านบนจะไหลอะไรลงมานะครับต้นไม้โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า โอ้ยน้ำตกอะไรจะสูงป่านนี้ โอ้ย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  น้ำตกลมเย็นจริงๆครับ ธารน้ำตกที่ไหลลงมาครับ ครับ บาง เกือบจะพลาดโอกาสละถ้าหนุ่มพนาไม่ลั้นขึ้นมานะครับ เพื่อนเอฟไอเพื่อนยูทูบเบอร์เหมือนกัน จะถอนใจซะแล้วครับเห็น ทางขึ้นแล้วโอ้โหน่ากลัวสูงชันมากครับตรงนี้ ครับพนาคงไม่ได้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปขาสั่นแล้วครับไม่ค่อยไหวแล้วครับ ดูเพื่อนขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วยังไงไม่รู้นะครับตอนนี้ เงียบไปเลยครับ ครับอันนี้น้ำก็จะไหลลัดเลาะลงไปด้านล่างนี้นะครับลัดเลาะลงไป สู่เหวลึกตรงนี้นะครับนะครับจะโผล่ไปในถ้ำในอะไรข้างล่างครับน้ำตรงนี้นะครับน้ำตกตรงนี้ นะครับ มีธารน้ำที่ไหลผ่านลงมานะครับ ไหลผ่านมาสู่น้ำตกตรงนี้นะครับจะไม่มาลงตรงนี้นะครับบางนี้ก็มุดดินไปเลยนะครับ มุดดินมุดถ้ำตรงนี้ลงไปนะครับสู่ด้านล่างนะครับเนาะ สู่ด้านล่างของน้ำตกตรงนี้เลยนะครับ นะครับพนาพาไปดูครับเป็นยังไง ที่ทาน้ำน้ำไหลลงไปนะครับนี่ครับมุดออกมาทางนี้ครับ น้ำจะมุดลงมาด้านล่างเลยนะครับน้ำตกตรงนี้นะครับจะไม่ไหลผ่าน ก้อนหินก้อนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาสิ้นสุดอยู่ตรงที่ธารหินตรงนี้นะครับ โอ้โหน้ำตกตรงนี้นะครับแนะนำเลยครับว่าใครมาอุทัยมาให้ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าฝนตกเยอะๆทางด้านบนหุบเขานี้ น้ำตกนี้คาดว่าน่าจะสวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ วันนี้มา ช่วงนี้ปีนี้น้ำแล้งด้วยครับน้ำแล้งด้วยครับก็ น้ำแล้งหน่อยนะครับก็ยังแต่ยังคงมีน้ำให้เราได้ชมน้ำตกสวยงามแบบนี้อยู่นะครับ โอ้ย น้ำตกร่มเย็นนะครับน้ำตกร่มเย็นนั่นเองนะครับ งดงามของน้ำตกตรงนี้นะครับ ตกมาจากท้องฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ ธารน้ำตกนะครับ สามร้อยเมตรได้ครับน้ำตกนี้ครับสูงๆครับ ออกมาจากท้องฟ้าข้างนั้นโน้นเลยนะครับเนี่ย ธารน้ำตกอยู่ด้านบนนั่นนะครับนั่นครับขาวๆนะครับ ธารน้ำตกที่ไหลลงมานะครับ ขาวๆธารน้ำตกไหลลงมานะครับ อยู่ชั้นนี้นะครับ ปูทางลงมาแบบนี้นะครับ ส่วนของน้ำตกตรงนี้นะครับ คือน้ำตกร่มเย็นนั่นเองนะครับ ความงามน้ำตกตรงนี้นะครับ คุ้มนะครับคุ้มนะครับที่บุกเข้ามาสู่ ดินแดนของน้ำตกสวยๆงามๆแบบนี้นะครับเนาะ ครับคุ้มเลยนะครับคุ้มเลยนะครับ มาอุทัยมาให้ได้นะครับสู่น้ำตกนี้นะครับทางลัดเลาะขึ้นเขามานะครับ ดูน้ำตกสวยๆกันแบบนี้ครับ ดูความงดงาม น้ำตกนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ นาขึ้นมาแล้วก็ต้องเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดครับ ครับนี่ด้านล่างครับ นี่เป็นด้านล่างครับด้านล่าง เป็นโพรงเข้าไปแบบนี้นะครับเป็นมอสเต็มไปหมดนะครับน้ำตกนี้ นี่เป็นโพรงน้ำตกครับ ที่น้ำตกไหลลงมานะครับ นี่ม่านน้ำตกครับนี่ม่านน้ำตก เป็นม่านน้ำตกครับ นะครับดูความสูงชันทางด้านบนนะครับ ม่านน้ำตกโอ้โห น้ำตกนี้ อะไรจะปานนั้นครับ อืม ม่านน้ำตกครับ แหงนคอตั้งบ่าเลยนะครับมาสู่น้ำตกนี้นะครับ มีอีกสายหนึ่งนะครับที่น้ำไหลมาตรงนี้ นี่สู่ สายม่านหมอกครับสายม่านหมอก สายม่านน้ำตกม่านฟ้านะครับเนี่ย นี่เป็นม่านน้ำตกครับม่านน้ำตกครับผม โอ้โห สู่ม่านน้ำตกด้านล่างนะครับ ความงดงามน้ำตกนี้ครับ ครับนี่รีวิวทางลงน้ำตกนะครับทางลงน้ำตกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทางขึ้นน้ำตกนะครับสูงชันแบบนั้นนะครับน้ำตกตรงนี้ ไม่แนะนำคนสูงอายุนะครับ ครับสวไม่แนะนำนะครับสวครับ ก็คนร่างกายแข็งแรงครับขึ้นมาสูงมากครับน้ำตกนี้ครับมีทางลงครับ แต่ก็ทางก็ปลอดภัยดีนะครับ ทางเหล็กครับเนี่ย ก็ให้ที่จับนะครับ กันลื่นครับ ก็ขึ้นมาประมาณ ครึ่งโลได้ครับประมาณห้าร้อยเมตรขึ้นได้ครับ จากปากทางนะครับขึ้นมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ อันนี้ขาลงครับเดี๋ยวเราก็จะเป็นเจอขาขึ้นนะครับ อยู่น้ำทางลงน้ำตกเนาะ ผาร่มเย็นนะครับเนี่ย มีทางลงน้ำตกผาร่มเย็นครับ ลงแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับทางลงผาน้ำตกผาร่มเย็น ดูชั้นไฮไลท์ชั้นเดียวพอครับ ด้วยเวลานะครับเนาะ ด้วยเวลาเราขอแค่น้ำตกจุดไฮไลท์นะครับ เป็นชั้นเล็กชั้นน้อยพวกนี้ไม่ได้ลงไปนะครับ ที่ขอให้ดูกันสามชั้นหลักๆนะครับ สามชั้นหลักๆที่ เขาจัดให้ ลงชมครับนี่ทานไปลงเล่นน้ำนะครับ ทานไปลงเล่นน้ำกันนะครับ สู่น้ำตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปสู่น้ำตกสายน้ำนี่อีกน้ำตกหนึ่งนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ทางลง นี่คือรีวิวทางลงน้ำตกแห่งนี้นะครับ สูงชันนะครับบางคนมองทางขึ้นแล้วท้อเลยครับไม่อยากจะขึ้นเลย ครับเพราะทางสูงชันมากครับ ด้านบนยิ่งชันกว่านี้นะครับชันยิ่งกว่านี้นะครับ นี่ชันลงไปถึงข้างล่างครับนี่ครับเดี๋ยวก็เราก็หมดแล้วครับ ทางนี้จะชัน ครับก็มี ครับมันได้เหล็กนะครับได้เหล็ก นะครับให้เราได้ขึ้นไป นะครับ ปลอดภัยอยู่ครับขึ้นไปน้ำตกแห่งนี้นะครับแต่ก็ สูงชันเกินคำบรรยายจริงๆนะครับ โอ้ย นี่คือทางขึ้นสู่น้ำตกนะครับ น้ำตกผาร่มเย็นตรงนี้นะครับหรือน้ำตกลอยฟ้าน้ำตก เทวดาเลยก็ว่าได้ครับมีทางลงนะครับนี่เลยวิว ทาง ทางลงนะครับ นี่เป็นทางลงอันนี้ผ่าน เดินผ่านลำธารไปหน่อยหนึ่ง ครับผ่านลำธารไปหน่อยหนึ่ง ก็จะไปสู่ นะครับ ผ่านลำธารตรงนี้ไปนะครับ ลำธารของน้ำตกครับ ทางโน้นก็เป็นทาง ขึ้นครับถึงสู่ลานจอดรถนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นครับเมื่อกี้เราลงมา เขาไม่ตัดเลาะข้างบนลงมาแต่ก็จะไม่สวยอีกนะครับเนาะต้องตัดทางขึ้นแบบนี้สวยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับพอดี คุยไป นะครับ ไอนะครับไอ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลง ลงลงลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ราวบันไดตรงนี้ทำไมหักเนี่ย หักหมดครับราวบันไดตรงนี้ ของใต้ต้นไม้ผุพัง ครับ <coughs> ได้ยินเสียงรถละ คงใกล้ ที่จอดรถแล้วครับ โอ้ย หนึ่งน้ำตก ก็เล่นเอา เหงื่อแตก พักพักพัก เลยครับ นี่แค่หนึ่งน้ำตก นะครับ โอ้ย ขาปวดอีกแล้วคืนนี้ โอ้ยขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ยพี่น้องครับ นี่ก็ผ่านสะพาน ไม่ไกลแล้วครับ ไม่ไกลจาก ลานจอดรถแล้วครับ โอ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย ครับ ขึ้นลานจอดรถ อีกทางหนึ่งครับ โอ้ย ก็ รีวิว ทางขึ้นสู่น้ำตกร่มเย็น ก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้ย แดดท้องฟ้า น้ำตก จะอยู่ด้านบนนะครับ น้ำตกนี้จะตกจาก หน้าผาด้านบนนะครับ อ๋อจริงๆเราสามารถมองเห็นตรงนี้เหมือนกันนะครับ เราไม่ได้สังเกตกันเอง ตรงนี้เรามองเห็นนะครับ นะครับ ใครมาตรงนี้บอกน้ำตกอยู่ตรงไหนจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้เราสามารถมองเห็นน้ำตกอยู่นะครับ ตกเรียงรายตรงนั้นนะครับ ตรงหน้าผาสูงตรงนี้นะครับ